สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุณแม่ขี้เผือกนะคะ เย้ เรื่องราวอะไรที่แม่เผือกได้นะคะ แม่ก็จะเผือกให้กับทุกคนฟังค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่น่าตกใจค่ะ แล้วน่าตกตะลึงสำหรับคนไทยเป็นอย่างมากนะคะสำหรับชาวต่างชาติที่มาเสียชีวิตในประเทศไทยค่ะ เรื่องราวเขาจะเสียชีวิตยังไงนะคะ แล้วทำไมมาเสียชีวิตที่บ้านเรา เรามาดูบทสรุปของเรื่องราวครั้งนี้กันนะคะ ว่าแรงจูงใจหรือมูลเหตุมาจากอะไรกันค่ะ เรื่องราวนะคะ เราจะย้อนกลับไปวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจนะคะได้รับการแจ้งว่าการเสียชีวิตนะคะ ในโรงแรมดัง เป็นชาวเวียดนาม สี่ ศพค่ะ และเป็นชาวอเมริกาอีก สอง นะคะ เบื้องต้นนะคะ ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ค่ะ และไม่พบการรื้อค้นใดๆทั้งสิ้นนะคะ และก็ไม่พบรอยใดๆนะคะ ที่ปรากฏบนร่างกายของผู้เสียชีวิตค่ะ ตำรวจก็ได้เร่งการสอบสวนอยู่นะคะ ซึ่งในห้องเกิดเหตุนะคะ ก็พบว่ามีการสั่งอาหารมาค่ะ แต่ยังไม่ได้ทานเลย ซึ่งบางจานนะคะ ก็ยังซีลพลาสติกอยู่เลยค่ะ มีเพียงสิ่งเดียวนะคะ ที่หมดไปก็คือชาค่ะ ที่อยู่ในกระติก แล้วก็แก้วทั้งหมดอีกหกใบค่ะ และสิ่งนี้นะคะ น่าจะเป็นเหตุทำให้คนเสียชีวิตค่ะ เพราะว่าพบสารไซยาไนด์อยู่ในน้ำชาค่ะ ซึ่งได้สอดคล้องกับผลชันสูตรของแพทย์นิติเวชนะคะ จากโรงพยาบาลจุฬาค่ะ ว่าเหตุเกิดน่าจะเสียชีวิตเพราะสารไซยาไนด์ค่ะ แม่ขอให้ทุกคนนะคะ ลองดูแผนผังนะคะ ในห้องที่เกิดเหตุตำแหน่งการเสียชีวิตของโรงแรมแถวราชประสงค์ จะเห็นว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ประตูทางเข้า ส่วนเบอร์สองและเบอร์หกอยู่ที่ห้องนอนนะคะ และเบอร์สี่กับเบอร์ห้าอยู่ตรงห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งมีชื่อระบุอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงแผนผังด้านขวามือค่ะ ยังไงนะคะ แม่ขอลงรายละเอียดเฉพาะเบอร์ห้าเป็นพิเศษนะคะ คือมิชลินค่ะ เพราะเป็นบุคคลสำคัญค่ะ ที่ตำรวจเชื่อว่าเป็นคนวางแผนวางยาไซยาไนด์ให้กับทุกคนค่ะ ทีนี้เรามาดูผังความสัมพันธ์ของทั้งหกคนดูนะคะ ว่าเขามีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันยังไง แล้วทำไมเขาถึงรู้จักกันค่ะ เบอร์หนึ่งและเบอร์หกค่ะ เป็นสามีภรรยากัน เบอร์ห้านะคะ เบื้องต้นเชื่อกันว่าน่าจะเป็นภรรยาของเบอร์สี่ค่ะ เบอร์ห้าและเบอร์สี่นะคะ เป็นคนสัญชาติอเมริกันค่ะ นอกนั้นเป็นคนเวียดนามค่ะ ซึ่งแต่เอาจริงๆแล้วอะทั้งหกคนนะคะ ก็คือเป็นคนเวียดนามหมดเลย แต่ยกเว้นสองคนที่แจ้งมาก่อนหน้านี้ เขาเป็นคนที่มีสัญชาติอเมริกันเพิ่มขึ้นมาค่ะ คำถามเบื้องต้นตอนนี้คือทำไมเขาต้องมาฆ่ากันที่ประเทศไทยค่ะ เบอร์หนึ่งและเบอร์หกนะคะ เป็นสามีภรรยากัน ซึ่งเป็นบุคคลที่มีฐานะในเวียดนามค่ะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือรับเหมาก่อสร้างเกี่ยวกับถนนค่ะ เบอร์ห้านะคะมิชลินได้คุยกับเบอร์สองค่ะซึ่งเป็นนายหน้านะคะให้ชวนเบอร์หนึ่งและเบอร์หกมาทำธุรกิจร่วมกันค่ะคือการสร้างโรงพยาบาลที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยเบอร์หนึ่งนะคะกับเบอร์หกได้โอนเงินไปให้เบอร์ห้าคือมิชลินค่ะจำนวนเงินสิบล้านบาทไทยค่ะเพื่อร่วมสร้างโรงพยาบาลด้วยกันที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่หลังจากโอนเงินไปค่ะก็มีการติดตามผลอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งไม่พบความคืบหน้าใดๆเลยค่ะและก็ไม่มีการก่อสร้างโรงพยาบาลสักทีนะคะแต่แล้วนะคะทุกคนก็ได้นัดกันเพื่อจะไปดูสถานที่ก่อสร้างโรงพยาบาลที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะแต่ว่าติดปัญหาเรื่องการขอวีซ่าค่ะซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือน่าจะขอวีซ่าไม่ผ่านเขาก็เลย move จากประเทศญี่ปุ่นนะคะย้ายมาคุยกันเพื่อดูความคืบหน้าต่อที่ประเทศไทยค่ะ ส่วนเบอร์สามนะคะเป็นช่างแต่งหน้าชาวเวียดนามที่โด่งดังมากๆค่ะสาเหตุที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะคาดว่าน่าจะถูกชักชวนให้มาลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับการสร้างโรงพยาบาลด้วยค่ะสื่อเวียดนามนะคะอ้างการให้สัมภาษณ์ของบิดาของเขานะคะว่าลูกชายได้รับการว่างจ้างจากหญิงเวียดนามอเมริกานะคะให้เดินทางมาที่ไทยสามวันเพื่อมาแต่งหน้าให้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่นะคะจะมาเรียบเรียงไทม์ไลน์นะคะของการเดินทางมาในประเทศไทยของผู้เสียชีวิตทั้งหมดให้ฟังค่ะคือจริงๆแล้วตอนที่ booking นะคะเขา booking มาว่าจะมาพักที่เนี่ยจำนวนทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ แต่วันที่เข้ามาเช็คอินจริงๆอ่ะมีมาแค่ห้าคนค่ะและมีน้องสาวนะคะของเบอร์สองก็คือน้องสาวของนายหน้าได้มาด้วยแต่ไม่ได้พักที่โรงแรมนี้นะแล้วก็บินกลับไปที่ดานังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งในไทม์ไลน์ของเหตุการณ์นะคะแม่บ้านพบว่าวันที่สิบหกค่ะเป็นวันที่ทุกคนจะต้องเช็คเอาท์ออกแล้วแต่ไม่มีใครออกมาเช็คเอาท์เลยเอ๊ะทำไมเขาถึงเช็คเอาท์ late แม่บ้านก็เลยก้มลงไปดูที่ประตูนะคะพบเห็นว่ามีคนนอนอยู่บนพื้นค่ะแม่บ้านก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นลมหรือเปล่า ก็เลยวิ่งไปเอาเครื่องปั๊มหัวใจมาแล้ววิ่งอ้อมไปเพื่อไปเปิดประตูด้านหลังของห้องนะคะเพื่อจะไปปฐมพยาบาลแต่จริงๆแม่บ้านก็ทำการช่วยนะคะก็คือไปช่วยปั๊มหัวใจแต่ว่าพอปั๊มไปคนแรกกลับมองเห็นว่าเอ้ยทำไมมีคนนอนเรียงรายอยู่อีกตั้งหลายคนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมองว่าไม่น่าใช่เรื่องที่เป็นลมธรรมดาแล้วก็เลยรีบเปิดประตูด้านหน้าค่ะแล้วไปรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะย้อนกลับไปวันที่สิบสี่นะคะ เบอร์ห้าค่ะได้เข้าพักในที่เกิดเหตุแล้วทุกๆคนค่ะก็ทยอยเข้ามาห้องพักของเบอร์ห้าในช่วงกลางดึกนะคะคิดว่าน่าจะมาพูดคุยอะไรกันก็หลังจากนั้นทุกคนก็ได้แยกย้ายกลับไปที่ห้องของตนเองค่ะ และวันถัดไปนะคะคือวันที่สิบห้าค่ะทุกๆคนได้ลากกระเป๋าส่วนตัวของตัวเองค่ะเดินทางเข้ามาห้องของเบอร์ห้าค่ะส่วนเบอร์สี่นะคะเป็นสามีของมิชลินเบอร์ห้าได้โทรไปสั่งอาหารช่วงเที่ยงๆค่ะและต่อมาพบว่าเบอร์สามค่ะคือช่างแต่งหน้าได้โทรไปขอข้าวผัดเพิ่มอีกหนึ่งจานโดยกำชับว่าให้มา ช่วงเวลาบ่ายสองต่อมานะคะ ช่วงเวลาบ่ายสองพนักงานก็ได้เข้ามาเสิร์ฟอาหารค่ะ แล้วเข้ามาจัดอาหารที่โต๊ะทานข้าวในห้องอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้พบว่ามีแค่เบอร์ห้าคือมิชลินค่ะ อยู่ห้องพักเพียงคนเดียว แต่ว่าเท่าที่พนักงานสังเกตก็คือว่าเขามีท่าทางที่ดูค่อนข้างเครียดค่ะ แล้วหน้าตาไม่ยิ้มแย้มเลย ซึ่งพนักงานก็พยายามจะคุยเล่นด้วยนะคะ ก็เลยแซวกลับไปว่าทำไมวันนี้แต่งตัวสวยแล้วหน้าตาสดใสสวยจัง ซึ่งมิชลินก็คือไม่มีการตอบกลับแล้วหน้าก็ดูนิ่งพร้อมกับมีความเครียดมากค่ะ พนักงานนะคะใช้เวลาประมาณ หก นาทีค่ะในการจัดอาหาร แล้วหลังจากนั้นพนักงานก็ได้ถามมิชลินว่าต้องการให้เขาอะชงชาให้แล้วก็เสิร์ฟชาให้ด้วยไหม ซึ่งมิชลินบอกเลยค่ะว่าไม่จำเป็นต้องช่วยค่ะ เดี๋ยวเขาจะทำเอง จากนั้นพนักงานก็ออกไปจากห้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีผู้เสียชีวิตท่านอื่นค่ะ ได้ทยอยเข้ามาในห้องที่เกิดเหตุค่ะ ทีละคนทีละคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไม่มีใครเห็นพวกเขากลับออกมากันอีกเลยค่ะ ซึ่งหลักฐานนะคะ มันค่อนข้างชัดเจนว่าเบอร์ห้าหรือมิชลินนะคะ อยู่ห้องพักเพียงคนเดียวนะคะ ในระหว่างที่พนักงานเข้ามาเสิร์ฟของค่ะ ตอนที่อาหารเข้ามาเสิร์ฟนะคะ จนคนอื่นๆเข้ามาค่ะ ก็ไม่มีใครเข้าห้องพักนั้นอีกเลยนะคะ เพราะมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดค่ะ ทั้งด้านหน้าของห้องและด้านหลังของห้องนะคะ อีกทั้งนะคะ ยังพบสารไซยาไนด์ค่ะ อยู่ในกระติกชาค่ะ แก้วกาแฟ แก้วชาทั้งหกแก้วเลยนะคะ และพบว่าในเลือดของผู้ตายทุกคนค่ะ มีสารไซยาไนด์อยู่ จากการตรวจสอบนะคะ ไม่มีใครแตะอาหารกินเลยนะคะ หรืออาหารบางจานค่ะ ก็ยังหุ้มพลาสติกอยู่ ยังไม่มีการแตะต้องเลยค่ะ มีเพียงชาที่อยู่ในกระติกอะค่ะ ที่ทุกคนเขากินกันเท่านั้นเลย ทีนี้นะคะ เราต้องมาดูกันแล้วค่ะ ว่าทำไมผู้เสียชีวิตถึงมียาไซยาไนด์ครอบครองค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆตามกฎหมายนะคะ ก็ถือว่าการมียาไซยาไนด์อยู่ในครอบครองเนี่ยผิดกฎหมายแล้วมันไม่ได้หาซื้อกันได้ง่ายๆนะคะ อย่างทุกคนก็เคยฟังใช่ไหมคะ ที่มีเคสแอมไซยาไนด์ที่แบบโด่งดังก่อนหน้านี้มาค่ะ ตำรวจนะคะก็ได้หาหลักฐานค่ะ จากสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็พบว่าตำรวจได้เอาไกด์ค่ะ ชาวเวียดนามไปสอบปากคำนะคะ จนสุดท้ายไกด์ชาวเวียดนามค่ะ เป็นคนยอมรับมาเองว่าเขาได้ซื้อยา แต่เขาไม่ได้แจ้งนะคะว่าเป็นยาไซยาไนด์ เขาแจ้งว่าเป็นยางูค่ะ ไกด์นะคะได้ออกมายอมรับว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตค่ะ ได้ให้เขาไปซื้อยามาให้ค่ะ ซึ่งยาที่เขาอ้างถึงเรียกว่ายางูหมายเลขเจ็ดนะคะ กับคนที่ชื่อไทเกอร์ค่ะ ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ พร้อมกับแลกเงินให้น้องสาวของผู้ตายกับปีนังนะคะ ขณะนี้ชุดสืบสวนสอบสวนนะคะ ได้แกะรอยติดตามผลจากกล้องวงจรปิดค่ะ ว่าไทเกอร์คือใครค่ะ ก็ต้องมาดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวละครใหม่ที่ชื่อไทเกอร์ ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ค่ะ ว่าเขาเป็นใคร สำหรับยาที่ชื่อว่ายางูนะคะ เป็นที่รู้จักในวงกว้างของประเทศเวียดนามค่ะ โดยที่ผู้ตายขอให้ไกด์อะค่ะ ไปซื้อยางูนั้น เพราะว่ามีอาการป่วยและรู้สึกไม่สบายค่ะ จึงต้องการยาประเภทดังกล่าวนะคะ และที่ประเทศเวียดนามค่ะ เขามีค่านิยมเกี่ยวกับการอนุรักษ์งูเกิดขึ้นค่ะ จึงไม่มีขายในประเทศของเขา ถ้าต้องการเนี่ยต้องมาซื้อที่ประเทศไทยประเทศเราเท่านั้นเลย ซึ่งยางูอะค่ะ ก็มีหลากหลายสูตรมากค่ะ ซึ่งตัวยานะคะก็ใช้บำรุงร่างกายทั่วไปเลยค่ะ โดยยาขวดหนึ่งนะคะ จะมีราคาระหว่าง สามพัน ถึง แปดพัน บาทค่ะ สาเหตุที่เรียกเป็นหมายเลขนะคะ เพราะกระปุกมีหลากหลายสีค่ะ แล้วมีหลากหลายสรรพคุณด้วยค่ะ ส่วนสาเหตุการฆาตกรรมในครั้งนี้นะคะ คาดว่าน่าจะมาจากการล้างหนี้ สิบ ล้านบาทที่จะสร้างโรงพยาบาล ด้วยการวางยากันเองโดยใช้ยาไซยาไนด์เนี่ยแหละค่ะ จบเรื่องราวคดีสะเทือนขวัญของยาไซยาไนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคดีที่น่าสะเทือนขวัญนะคะ แล้วเป็นที่น่าตกใจอยู่ไม่น้อยนะคะสำหรับประเทศเรา และเป็นที่สนใจของคนไทยมากค่ะ และรวมถึงประเทศอื่นๆด้วยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาดูคดีนี้กันต่อไปนะคะ เพราะตำรวจก็ยังสืบสวนสอบสวนกันยังไม่จบคดีความค่ะ ใครมีความคิดเห็นนะคะ หรือมีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวคดีความนี้นะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้ข้างล่างนี้ได้เลย และถ้าแม่นะคะ เล่าขาดตกบกพร่องประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ บางวันก็เลี้ยงลูกนะคะ นอนน้อยบางทีก็รู้สึกสติหลุดเล็กน้อยค่ะ แต่ว่ายังไงก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่คนนี้ด้วยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้คุณแม่ขี้เผือกสวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน